5 สิ่งที่ คุณจะไม่ได้จากผู้ชายมีเมีย เขาจะให้คุณไม่ได้ นะคะคนที่เป็นมือที่3เป็นเมียน้อยเป็นกิ๊กทั้งหลายจะรู้ดีว่าเขาจะให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ส่วนคนที่กำลังคิดจะเป็นหรือมีผู้ชายมีเมียไปจีบคุณเอาคำสอนของครูนกไปคิดดู แล้วคุณจะรู้เลยว่าไม่คุ้มที่คุณจะเข้ามาในจุดนี้แล้วอาจจะให้เงินให้สิ่งของคุณได้นะ แต่คุณแน่ใจเหรอว่า คุณไม่ต้องการ5สิ่งนี้5สิ่งนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะคือ เกียรติศักดิ์ศรี ของคำว่าเมียคุณจะไม่ได้ คุณจะไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีในจุดนี้ คุณไม่กล้าแม้แต่จะโพสต์ลง เฟซด้วยซ้ำไปเพราะคุณรู้อยู่ว่าเขามีครอบครัว ไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันก็คือ ไปกันก็จะรู้แค่คุณกับเขาหรือก็คนกลุ่มเล็กๆที่เป็นเพื่อนของเขาของคุณที่สนิทกันจริงๆเท่านั้นมันเป็นสถานะที่ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีค่ะ และผู้ชายก็ให้คุณไม่ได้ด้วย นะถ้าเขาให้คุณเขาก็คงเลิกกับเมียเขาแต่แรกแล้วก็มาชัดเจนกับคุณแล้วเขาคงไม่ให้คุณเก็บคุณไว้ในสถานะแบบนี้ เขาก็ไม่ได้ให้เกียรติคุณ ถ้าคิดตามความจริงนะถ้าเขาให้เกียรติเราจริงๆเขาต้องชัดเจนกับเราไม่ใช่ยังควงสองอยู่เขาก็ไม่ให้เกียรติใครสักคนแม้แต่ภรรยาเขาหรือตัวคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรับได้ข้อนี้คุณก็ไปต่อ ข้อที่2เขาจะให้ความสุขที่แท้จริงกับคุณไม่ได้ เขาจะให้ความสุขได้แค่ระยะสั้น ระยะยาวแบบ อยู่กันเห็นกันทุกวันอยู่กินกันตามปกติเป็นความสุขตามสามีภรรยาทั่วไปที่เขามีกันนะเขาให้คุณไม่ได้ มามาหายหาย แวบไปแวบมาเหมือนนินจาเนี่ยอย่างเงี้ยคือความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ก็จะได้แบบนี้วันไหนที่คุณอยากเจอเขาอยากมีเขาอยากให้เขาอยู่ด้วยนานๆเนี่ยคุณควบคุมเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เพราะทุกอย่างเขาเป็นคนควบคุมหมดเป็นคนที่วางโปรแกรมทุกอย่างหมด เพราะฉะนั้นคุณรับได้ไหมถ้าเขาให้ความสุขที่แท้จริงกับคุณไม่ได้เลย เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ นะข้อที่3คือ เขาให้ความมั่นคงปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ มันไม่มั่นคงเอาซะเลย มันจะลุ่มลุ่มดอนดอนมันเขาจะหายไปเมื่อไหร่ก็ได้เขาจะ เลิกกับเราเขาจะตัดคุณออกจากชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่มีอะไรมารับรองการันตีความมั่นคงของความสัมพันธ์นี้ได้เลย เขาจะเดินไปจากชีวิตคุณเมื่อไหร่ก็ได้ เขาจะตัดคุณออกจากชีวิตเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราเป็นแค่เป็นตัวสำรอง สิ่งที่มนุษย์ต้องการก็อยากได้คือความปลอดภัยความมั่นคงในความสัมพันธ์ถูกไหมคะแต่มันไม่มีนะ ในสถานะนี้คุณจะไม่ได้ ข้อที่4เขาให้ความสำคัญกับคุณไม่ได้ เขาจะให้ความสำคัญคุณเป็นอันดับสุดท้ายเลยวันพิเศษต่างๆเทศกาลปีใหม่เงี้ย เขาอาจจะอยู่กับคุณไม่ได้ เขาจะอยู่กับคุณแค่วันธรรมดา วันอาทิตย์วันหยุดวันอะไรที่เป็นวันครอบครัว เขาก็ต้องอยู่กับครอบครัวเขา เขาจะไม่มีโมเมนต์พิเศษในวันพิเศษกับคุณได้เลย คุณก็ต้องนั่งรอหรืออยู่คนเดียวไปฉลองกับคนอื่นกับเพื่อนกับ อะไรไป คุณจะไม่ได้เวลาที่เป็นเวลาคุณภาพจากเขา คุณจะได้แค่เงินที่เหลือๆ เวลาเหลือๆ ความรักความห่วงใยใส่ใจก็จะเป็นสิ่งที่เหลือๆมาจาก ตัวจริงของเขา คุณรับได้ไหมนะคะ ไปข้อที่5เลยค่ะ เขาให้อนาคตคุณไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะยืนยันการันตีว่าอนาคตจะเป็นยังไง เขาวาดอนาคตกับคุณไม่ได้เลย ถามทีไรเขาจะเงียบ การที่คุณยอมรับสภาพนี้แล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องดิ้นรนอะไรแล้ว เขาก็ไม่ได้อยากตัด ทั้งครอบครัว ทั้งลูก ทั้งอะไรของเขา ซึ่งเขามีอยู่ก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีอนาคตเลย คุณก็จะอยู่แบบนี้เนี่ยคืออนาคตของคุณแล้ว คุณจะมากกว่านี้ไม่ได้ คุณจะมี เขากับคุณสองคนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก 5 ข้อนี้ถ้าคุณรับได้ คุณมีความสุขได้ ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ คุณก็อยู่ในสถานะนี้ได้ไม่มีใครว่าอะไร กูอยากหนุนใจว่า เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง เราคู่ควรกับความรักที่ดีค่ะ รักตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองให้มากๆ และ จงใช้ความรู้ในการแก้ปัญหาความรักนะคะ ด้วยรักจากครูนกดวงจิต จากครูเพลง ผันตัวเองมาสู่ครูสอนความรักค่ะ